สวัสดีครับขออนุญาตไลฟ์สดขออนุญาตไลฟ์ผ้าคลุมรถดีๆนะครับ .com ผืนนี้สั่งมาเป็นรอบที่3แล้วครับ รอบหนึ่งก็ระยะเวลาในการใช้นี่หลายปีครับ 3-5 ปีได้ครับ สั่งมารอบที่3ผ้าหนามากครับ สั่งมาร่วม10 ปีแล้วครับร้านนี้ สามารถสั่งตัดได้ ตามแบบที่เราต้องการนะครับ อันนี้จะเป็นรถ Captiva นะครับ เป็น Chevrolet Captiva โดยสเปคเนี่ย เรารถผมเนี่ยจอดอยู่ด้านนอก นะครับริมถนนในซอยนะครับ ผมก็เลยจะให้ทางร้านเนี่ยตัดแบบคลุมล้อ คลุมรถเพื่อป้องกันแดดฝนแล้วก็ มาลงแมลงแล้วก็พวก หนูแมงสาบอะไรต่างๆนะครับ ผลงานดีครับผลงานผ้าหนา คลุมรถได้ ทั้งคันสบายมาก นะครับ สามารถที่จะกันพวก หนูแมงสาบ ต่างๆไม่ให้ปีนขึ้นรถได้ สามารถสั่งตัดได้ครับ คุณภาพฝีมือ รับประกันได้ครับร้านนี้ผมสั่งประจำมาเป็น10 ปีแล้วครับ ทนแดดทนฝนครับรับประกัน ดีมากครับ ทางร้านก็ใจดีครับคุยกันได้ทุกเรื่องครับ สั่งตัดตามแบบที่เราต้องการสามารถที่จะ โฟกัสเป็นจุดๆได้ว่าจะต้องการจุดไหนอย่างไรนะครับ ถือว่างานดีมีคุณภาพครับขอบคุณครับ